ครับผมสวัสดีครับผมนายห้วยราชมารายงานตัวครับผม เอ่อพร้อมกับบักสมหมายครับ กำ <laughs> ลังมาครับผม หายหน้าหายตาไปหลายมือครับผมบ่ได้มาฝึก เบิ่งว่าอุ้ยอ้วนคือเก่าครับผม เพื่อจิจำได้บ่ว่าไถหน้าเป็นยังไงครับผมพี่น้องมาติดตามครับ มาแล้วมาแล้วสุดรอมาแล้ว พวน่ะพวน่ะโอ้ยยางเลยเลยอยู่ <laughs> สมหมาย พี่น้องที่ยางเลยไอ้สมหมายนี่หยุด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  สมหมาย <laughs> ยางเลยไถพี่น้อง <laughs> ไถอยู่ <laughs> มันเห็นไถดิมันเห็นไถดินี่ เออมันเห็นไถดิมันเห็นไถเอาล่อมึงดูเปลี่ยนออกไป เออ เห็นไถดินี่เห็นไถยางหนีดิครับผมพี่น้อง เออเออเอา ยอหยุด คอย คอยบ่พี่น้องเบิ่งเด้อ เอ้ยคอยจริงๆคอยอีหลีครับผม โอ้ทาทาครับผมกินยาทาที่แหละเมียแนวบ่เนาะบาดนี้เนาะ เอาเอา เมียแนวบ่เนาะ เดี๋ยวจะได้ลงไปประคองซอยก่อนอยู่ครับผมมันสิบ่คือครับพี่น้อง เอา ให้ซอยบ่นี่ หยุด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  ย่างดูไป พอพอพอ พอแล้วพอ พอแล้วพอ โอ้มาพอหยาที่ล่ะ พอแล้วพอ พอแล้วพอ ไปพอแล้วพอ พอพอพอแล้วพอ พอแล้วไป โอ้ยข้ากินแต่หญ้าบัดนี้ โอ้ยอะไรจะปากแฉเนาะสมหมายเอ้ย หยุดอีกแล้ว มามาตรงมานี่ มามามา ห้องห้องตรงมาห้อง โอ้ยโอ้ยกินยาเฉย มามาสมหมายมา ตรงมาตรงมา โอ้ยไถ เป็นอะไรอยู่นี่แต่ว่า ห้องห้อง ขวาขวาซ้ายซ้าย
ห้องนี่
บ่เห็นห้องบ่อยู่นี่
เออ ซ้าย เฮ้ย
ไปไปไปก่อนไปก่อน
ขวา ขวา ขวาเฮ้ย
เป็นง่ายบ่อยู่สมหมายแล้วนี่
ขวาเฮ้ย ขวา
โอ้ยต้องไปไทยอันที่บ่มีหญ้าบ่มีหญ้าแล้วแล้วนี่ งานเข้าแล้ว เลี้ยวง่ายบ่ได้เนาะมึง นั่นน่ะไปแล้วเดี๋ยวแล้วแล้ว มามามา มียางแล้วมาดินี่ <laughs> ฉลาดครับผมฉลาด กินไปน้ำดิเดียวนี่ โอ้ยสมหมายเอ้ย อืม
ขวาห้องขวา ไปห้องซ้าย
มักย่างออกหนีเนาะ
เออ เนาะ ซ้าย ซ้าย นี่ เฮ้ย ขวา
<laughs> โอ้ยว่าจะปากเปียกเนาะสมหมาย ห่วย หมอนี่แม่ <laughs> ข้ากินโอ้ยตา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 ย ไปไปไปสมหมายโอ้ย อืมเริ่มห้องแล้วครับบัดนี้ เริ่มห้องอ้วอ้วหาแม่แล้ว กินไปน้ำย่างออกซ้ายย่างออกขวาห้องหาแม่ครับผมพี่น้องโอ้ยบักสมหมาย เออขวาห้องขวาซ้ายห้องซ้ายครับ เป็นสวนแบบนี้ครับผม ซ้ายห้องซ้ายขวาห้องขวาครับ ไปสมไม้ไป เออตรงตรง ไปไปสมไม้ไป กัดบ่ ย่างย่างสมไม้ย่าง ไปแล้วครับ <laughs> เอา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 ไปไป เก่งทำไดมือนี่ ยังมึนยังดื้ออยู่ครับพี่น้อง เหมือนว่าจะเฮ็ดไปง่ายๆได้ครับผม <laughs> ออกซ้ายออกขวา จักห้องจักหู้ครับผมอ้วอ้วเอี้ยเอี้ยอยู่ โอ้ยบักสมไม้บางหันแลน แรกๆสิแลนครับผม <laughs> เออด่าแห้งๆสิแลนเฉยเลยสมหมาย <laughs> ขึ้นกันหน้าขึ้นกันหน้า <laughs> พี่น้องเริ่มงอแงแล้วครับผม ขึ้นกันหน้าเลยวันนี้ <laughs> มันก็เฮ็ดไปบักสมหมาย โอ้ยเนาะเอาแตะกิจเฮ็ดครับผมขึ้นกันหน้าเฉยเลย <laughs> โอ้ทางดังบัดนี้ กลับมาสมหมายกลับมา กลับมากลับมา เดี๋ยวมันบ่แล้วเด้อบ่แล้วเด้อ เดี๋ยวบ่แล้วง่ายเด้อ โอ้งามเป็นงามครับผมพี่น้องท่าพางเพิ่นย่างกัดหญ้าพร้อม เออ กัดไปกัดมาก็ห้องครับผมอ้วอ้วหาแม่อีก <laughs> เอาที่ออกขวาที่ออกซ้าย <laughs> พูดนะกัดหญ้ากินเซ้ย บ่เมื่อยดอกครับย่างกัดหญ้ากินเซ้ยอยู่ครับผม เพิ่นนี่งอแงครับพี่น้องมักงอแง โอ้ยท่าทางเพิ่นครับผมเบิ่งมาดเพิ่นครับ เบิ่งมาดเพิ่นครับผม สิเป็นแล้วสิเป็นแล้วเอาหยุดหยุด <laughs> หยุดเฮ็ดหยังล่ะ <laughs> หันหา กันได้ยินเสียงงัวไอ้ควายตัวอื่นฮ้องบ่ได้เด้อครับนี่ พวนพวนต้องเฮ็ดไปเฮ็ดไป เออซ้ายห้องซ้ายซ้ายห้องซ้ายครับผมเจ้าของเพิ่นสิบอกวางสิแหล้ว เขาเจ้าเว้ากันขี่มอไซค์มาเขาเจ้าเว้ากันในแห้งก็หยุดเบิ่งนี่อันนี้ <laughs> บักสมหมายครับผม โอ้ยคือคือสมหมายคือแล้วคือแล้ว นี่เบิ่งเอานี่ขี้อ้อนขี้ไถไหลเรื่อยๆน่ะ นี่ครับผม ต้องไปย่างน้ำหนาพี่น้องบ่ได้แล้ว มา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 สมหมายมามา เนี่ยเรางอแง ยังมายังมา มามามา ครับครับ ครับครับครับเร็วๆใกล้จะแล้วแล้วนี่โอ้ย ไปย่างน้ำหนาไปโอ้ย ตายตายตาย มามามาไปกลับแล้วแล้วนี่ ห่วยไทยบ่เขาที่บ่พี่น้องไทยอะไรวะ แหมห้ามเลยเห็นไม่เอาเลยไปกลับนี่ มามามา เร็ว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 สิแล้วแล้วนี่ ตรงมาตรงมาตรงมาโอ้เก่ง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  เออไปบ้านครับ โอ้ยไม่ได้ย่างน้ำหนาเลย เอามามา บ่แล้วบ่แล้ว ไปมา พี่น้องครับ โอ้ สงสัยมือนี้อ่ะ ไถเพิ่นหลายโพดครับ ทุกเที่ยวบ่ได้ไถหลายปานนี้ครับผม สงสัยสิเมื่อย งอแงบาดสิจบคือกันครับ ต้นต้นต้นแรกๆก็งอแงครับ กลางๆมาดีแน่ พอบาดสิจบเลยอยู่สองสามรอบ งอแงครับผม สงสัยเมื่อยครับเพราะว่าไถจนแล้วครับผมพี่น้อง เอา ถือว่า อ่าสุดยอดอยู่ครับผม ไถจนแล้วครับผมได้ย่าง <laughs> ได้ย่างน้ำกับว่าสันบ่แล้วหนีครับผมพี่น้องครับผมติดตามครับ เออ เอาจนเป็นละเพิ่นว่าไปเรื่อยๆครับผมจนกว่าไปบ่มีหม่องไถ เออติดตามครับผมตะได้หวยราชครับผมสวัสดีครับผม